ทุกคนนอน วันนี้ฉันจะพาไปผจญภัยในจินตนาการกัน ตื่นเต้นหรือยัง เริ่มต้นจากการกระโดดลงไปในกล่องกระดาษใบใหญ่ยักษ์ วู้ เฮ้ ทำอะไรน่ะ อ้าว น้องหมี มาได้ไงเนี่ย ฉันกำลังจะไปดินแดนขนมหวาน อยากไปด้วยกันไหม ดินแดนขนมหวาน ไปสิไป งั้นกระโดดขึ้นมาเลย หนึ่ง สอง สาม